ปอนมาทำอะไรที่นี่อ่ะ
พี่ก็มาถ่ายรายการกับน้ำขิงไง
ไม่ใช่ไม่ใช่จริงๆไม่ใช่พี่ปอน
เอาพี่วันนี้
ไม่ใช่วันนี้เป็นน้องใหม่มีน้องใหม่มาน้องเขาสวย perfect ดูดีแบบว่าสุดยอดมากเลยนะพี่ปอน
จะมีใคร perfect ไปกับพี่อีกไหม
มีสิอยากเจอใช่ไหม
อยาก
เดี๋ยวพายุคิงพาไปเจอนะหนึ่งสองสาม ตึง นี่แหละค่ะน้องใหม่ของเราเอง สวัสดีค่ะขอต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่รายการ
สวัสดีค่ะ
ซีพี
ซี พีดับเบิลยู Weekend
ดับเบิลยู Weekend รายการทุกคนนะคะจะได้รู้ได้เห็นว่าในแต่ละสัปดาห์ของโรงเรียนชลประทานวิทยาของเราเนี่ยมีกิจกรรมอะไรบ้างค่ะ
ค่ะ โซอาริยาเกิดน้อยค่ะ
น้ำขิงนะชานุ่มใสค่ะ
เอ๊ะแล้วมันมีกิจกรรมหนึ่งที่สำคัญของชลประทานวิทยานี่มันกิจกรรมอะไรนะคะพี่ขิง
อ๋อ กิจกรรมนั้นนะคะ คือกิจกรรมชลประทานวิทยาเกมนั่นเองแหละค่ะน้องโซ
ค่ะ แล้ววันนั้นพี่ขิงทำกิจกรรมอะไรบ้างคะ
อ๋อ พี่นะคะพี่เป็นลีดค่ะ แล้วน้องโซล่ะ
หนูก็เป็นพาเลทของสีฟ้าค่ะ เอ๊ะหนูก็อยากรู้นะคะว่าปีนี้สีไหนเขาได้ที่หนึ่งเหรอคะ
อ๋อ สีที่ที่หนึ่งนะคะ นั่นก็คือสีส้มนั่นเองค่ะ
สีส้มนั่นเองค่ะปรบมือ
สีทุกสีนะคะ มีความตั้งใจและทุ่มเทกับงานชลประทานวิทยาเกมครั้งนี้มากๆเลยนะคะ
ค่ะ และเดี๋ยวหนูจะพาไปดูภาพกิจกรรมของวันนั้นกันค่ะ โดยน้องนายและน้องวีเจค่ะ ไปกันเลย
เย้
สุภวิทย์
เอาสีหลังเราเลยไหมครับคุณวิสรุต
สีอะไร
สีส้มนั่นเอง
ไปกันเลย สวัสดีครับ พี่ชื่ออะไรครับ
อ่าชื่อพีครับ
ครับผมพี่รู้สึกยังไงกับการได้เป็นสตาฟของสีส้มแล้วเหนื่อยไหมครับ
ผมไม่เหนื่อยครับรู้สึกดีมากเลยคือแบบน้องๆเขาแบบพร้อมมากเลยมีความพร้อมที่ก็ดีครับปีนี้ดีมากเลย
คิดว่าพี่พอใจอะไรมากที่สุดในสีตัวเองในปีนี้ครับ
ความพร้อมแน่นอนครับดูแล้วความพร้อมเนี่ย บอกเลยเต็มร้อยให้ร้อยสิบอะครับ
โอ้โห ขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ใช่ครับน้องเขามีความพร้อมมีความตื่นตัวมากเลยครับสีส้มเยี่ยมเลยครับสีส้มเนี่ย เยี่ยมเลยครับสีส้มเนี่ย
สวัสดีครับพวกพี่ๆชื่ออะไรกันครับ
พี่ไอค่ะ พี่เฟิร์นค่ะ พี่กองค่ะ
ครับผมคำถามนะครับก็ซ้อมลีดหรือซ้อมอย่างเงี้ยครับยากไหมครับและใช้เวลานานไหมครับ
ก็ไม่ยากนะคะ แต่ว่าก็ต้องฝึกฝนกันไปเรื่อยๆค่ะ
ครับแล้วพี่ล่ะครับ
เราก็ต้องมีความอดทนค่ะ แล้วก็ต้องมีความเป็นระเบียบ แล้วก็ทำออกมันออกมาให้ดีที่สุดค่ะ
ก็ไม่ยากนะสำหรับพี่คิดว่ามันสนุกดีได้อยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
ครับผมแล้วก็การซ้อมอย่างนี้เนี่ยพี่คิดว่าพี่พร้อมไหมครับสำหรับการประกวดหรือการแข่งครับ
พร้อมมากค่ะ ให้เต็มร้านเลยค่ะ พร้อมมากค่ะตอนนี้ พี่มั่นใจมากค่ะ
ตอนนี้พี่พร้อมลุยมากทุกสีเข้ามาเลยค่ะ
สวัสดีครับพี่ชื่อพี่อะไรครับชื่อนิวครับ ครับผมพี่นิวอยู่สีส้มเนี่ยพี่คิดว่าสีส้มมีอะไรที่ดึงดูดตาผู้คนแล้วก็มีโอกาสทำให้ชนะได้บ้างครับ อยากรู้เหรอไปดูเองดิ โอ้โหพูดอย่างนี้ได้เดี๋ยวผมจะรอดูเลยนะฮะผมว่าสีส้มนี่น่าจะอาจจะแพ้สีม่วงได้เหมือนกัน นี่นะครับคนที่เราจะสัมภาษณ์ ชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อแม็กชื่อแม็กชื่อแม็ก
ครับอยู่สีส้มคิดว่าสีเรามีความพร้อมแค่ไหนครับ
มากถึงมากที่สุด
คิดว่าสีเราจะชนะไหมครับใน กีฬาสีครั้งนี้
ก็ต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วสีส้มชนะแน่นอนปีนี้
ครับผมขอให้เป็นอย่างนั้นนะครับขอบคุณครับ ไม่ทราบว่าพี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อนายสุภสิทธิ์เบญจวรรณครับชื่อเล่นชื่อพี่กัปตันครับ
อ๋อครับแล้วนี่เรารับหน้าที่เป็นอะไรในสีเขียวครับ
อ๋อเป็น staff stand ครับผม
เป็น staff แล้วเนี่ยเราต้องทำงานอะไรบ้างเราต้องคอย support อะไรบ้างไหมครับ
อ๋ออย่างแรกเลยนะครับเราจะต้องดูว่าน้องๆนะครับในการซ้อมเนี่ยน้องๆขาดเกินหรือไม่หรือว่าของอุปกรณ์ในในสีเนี่ยหายไปหรือว่าขาดแคลนหรือเปล่านะครับ
สวัสดีครับอันนี้พี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อตองค่ะ
ผมเห็นเนี่ยสีเขียวเนี่ยเสียงเชียร์ดังมากเลยนะครับคงจะพร้อมกันน่าดูเลยใช่ไหมครับ
ก็พร้อมมากค่ะ พร้อมแข่งมากเลยค่ะ
แล้วพี่คิดว่าสีเขียวเนี่ยในปีนี้พี่คิดว่ามีอะไรที่สามารถจะแบบชนะใจกรรมการได้มากที่สุดครับ
มีแบบความสนุกของสีเราค่ะ แบบ energy เยอะ energy ล้นมากกว่าสีอื่นแน่นอน
สวัสดีครับครูชื่ออะไรครับ
ครูชื่อครูขวัญใจสุวรรณอัตค่ะ
โอ้โหครูคนนี้นี่ไม่รู้จักไม่ได้แล้ว แล้วก็คุณรู้สึกยังไงครับกับสีเขียวว่าสีเขียวเราเนี่ยมีอะไรดึงดูดหรือโดดเด่นไหมฮะที่จะทำให้ชนะสีอื่นได้
อ๋อสีเขียวเหรอคะมีความพร้อมค่ะและน้องนักเรียนมีความตั้งใจมากแล้วก็ลีดก็สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ
ผมอยากจะรู้ว่าครูเนี่ยรู้สึกดีใจไหมครับที่ได้อยู่สีเขียวในปีนี้
ครูดีใจมากค่ะที่อยู่สีเขียวแล้วก็ลูกศิษย์ทุกคนเนี่ยเขาน่ารักมากสตาฟก็ตั้งใจแล้วก็มีความพร้อมน้องๆก็ตั้งใจทำกิจกรรมทุกคนคุณครูอยู่สีไหนคุณครูก็มีความภาคภูมิใจทุกสีแต่ปีนี้เป็นปีสุดท้ายของครูขวัญนะคะก็คือครูครูขวัญเกษียณอายุหกสิบก็เลยแบบว่าดีใจมากที่อยู่สีเขียวมันสดใสดีแล้วก็มีความพร้อมดีมากเลยค่ะ
สวัสดีครับ อ่าพี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อไทยครับผม
พี่รู้สึกยังไงกับกีฬาสีปีนี้บ้างครับ
รู้สึกว่าปีนี้สนุกสนานกว่าปีที่ผ่านมานะครับ มีการเต้นที่แบบดูแบบแหวกแนวอ่ะปีที่แล้วเยอะเลย
อ๋อครับ
ครับผมแล้วพี่คิดว่าสีฟ้าของพี่เนี่ยมีจุดเด่นตรงไหนบ้างครับ
จุดเด่นของสีฟ้านะครับ ก็เป็นสแตนที่อยู่ด้านหลังนี้ครับ รู้สึกว่าจะเด่นกว่าสีอื่นนะครับผม แล้วก็ลีดต่างๆที่ดูพร้อมเพรียง
พี่ชื่อเนยจากห้าทับสาม
ที่พี่เจอย่างห้าทับถามจ้ะ
ครับผมคำถามแรกนะครับก็คิดว่าสแตนเราหรือว่าสแตนสีม่วงเนี่ยมีอะไรที่จะทำให้ชนะสีอื่นได้ครับ
ก็อย่างแรกเลยก็คัดเอาของพวกพี่ พวกพี่ก็ตั้งใจทำกันมากๆเนาะแล้วก็อย่างที่สองพี่คิดว่าเป็นความพร้อมเพรียงแล้วก็สามัคคีของน้องๆบนสแตนที่ช่วยร้องเพลงแล้วก็ช่วยทำท่า ต่างๆ ให้พวกพี่ได้แบบดีมากๆเลย
ผมอยากจะถามว่าพี่คิดว่าเนี่ยสีม่วงมีอะไรแปลกใหม่กว่าสีอื่นๆในวันนี้ครับ
ก็คือว่าสแตนของพี่ใช่ป่ะจะไม่ใช้ถุงมือ แล้วก็จะมีองค์ช้างเอราวัณเนี่ยที่พี่ทำเอง ก็มันหมายถึงความยิ่งใหญ่ของช้างนั่นแหละนั่นแหละความแปลกใหม่แล้วก็ความสามัคคีของสีพี่ที่แบบรวมพลังกันแล้วก็จะได้แปลกใหม่กว่าสีอื่นแล้วก็อาจจะได้ ชนะก็ได้เนาะ
อีกหนึ่งรอบไปโอ้โหสีเขียวนำไกลเลยสีเขียวนำไกลเบาหกว่าไงเบาหกว่าไงสีม่วงคือ
โอ้โหแต่ละท่าเนี่ยไปซ้อมกันตอนไหนเนี่ยคุณหนุ่ม
ชื่อพี่ตีครับ
ครับผมแล้วปีนี้เนี่ยที่พี่ม หกเต้นเนี่ยพี่รู้สึกยังไงบ้างครับกับการเต้นครั้งนี้ มีอะไรแปลกใหม่ไหมครับ
ครับผมก็เป็นการฝากความทรงจำนะครับสำหรับโรงเรียนชลประทานวิทยาก็คือเป็นกิจกรรมที่เรียกได้ว่าทำสืบต่อกันมาเรื่อยๆเนาะรุ่นต่อรุ่นที่ได้ทำร่วมกันกับรุ่นนะครับถามว่ารู้สึกยังไงสำหรับม หก ก็คือที่อยู่มาตั้งแต่อนุบาลก็ มันแน่นอนล่ะความทรงจำดีๆกับโรงเรียนนี้นะครับก็ต่อไปพี่ก็จะกลับมาเยี่ยมโรงเรียนอยู่เรื่อยๆจะพยายามกลับมาเยี่ยมโรงเรียนอยู่เรื่อยๆนะครับ
ชื่อพี่ซอฟค่ะอยู่ม หก ค่ะ
ครับผมก็การเต้นปีนี้เนี่ยเป็นการเต้นของม หก พี่รู้สึกว่ามีอะไรที่ดึงดูดสายตาของคนดูได้บ้างครับแล้วก็มีอะไรโดดเด่นฮะ
อะไรที่ดึงดูดสายตาเหรอคะ ก็คงจะอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นท่าเต้นใช่ไหมฮะ
ก็คงจะเป็นท่าเต้นของพวกพี่เนี่ยแหละ แล้วก็ดูสีเด่นหรือเปล่าเด่น
ครับผมดูสภาพพี่มันมากงั้นไปคำถามต่อไปเลยครับ
ค่ะ
และพี่รู้สึกไงบ้างครับกับการเต้นของม หก ในปีนี้ครับ
แน่นอนค่ะว่าต้องสนุกแล้วก็อย่างที่ทุกคนเห็นก็ตอนท้ายก็มีแอบซึ้งนิดนึงก็น้ำตาแตกกันเลยทีเดียว
สวัสดีครับพี่ชื่อพี่อะไรครับ
พี่เจครับ
อ๋อครับแล้วม หก ปีนี้เนี่ย พี่เต้นเนี่ยผมเห็นพี่ดีดมากเลยพี่รู้สึกยังไงบ้างครับผมกับการเต้นปีนี้สนุกมากไหมฮะ
ก็ปีนี้ก็คือปีสุดท้ายของพี่แล้วก็พี่ก็เต็มที่ทุกอย่างก็คือไม่กลัวไม่กลัวอายไม่กลัว ไม่กลัวเลยพี่พี่ไม่กลัวอะไรทั้งนั้นเพราะว่าพี่รู้สึกว่า พี่จะจบแล้วอะพี่ก็อยากทำให้เต็มที่ทำให้โรงเรียนนี่คือกิจกรรมสุดท้ายของพี่จริง
ครับผมไม่กลัวอะไรนี่กลัวคุณหนุ่มไหมฮะ
ๆกลัวทำไมสนิทกัน กลัวทำไมสนิทกัน
คิดว่าสีไหนที่จะชนะมากที่สุดหรือแบบพี่ชอบมากที่สุดในปีนี้ครับ
พี่ชอบพี่ว่าเป็นน่าจะเป็นสีส้มนะ ไม่ก็ไม่ก็สีเขียว แต่คิดดูแล้วสีฟ้าก็ได้สีฟ้าก็ได้
แม่ทุกสีไปเลยไหมครับ
สีม่วงก็ดี
ทุกสีเลยละกันอย่างนั้น
เอาเป็นกำลังใจทุกสี สีไหนชนะก็ยินดีด้วย
โอเคครับงั้นขอบคุณพี่เจมากๆครับขอบคุณครับ
กิจกรรมต่อไปนะคะน้องโซเป็นกิจกรรมที่สำคัญของเรียนเรามากเลยนะเป็นกิจกรรมที่จัดทุกๆปีในวันที่สี่มกราเลยแหละ
ใช่ค่ะนั่นก็คือวันบูชาพระคุณครู ซึ่งเป็นวันที่ให้พวกเราเนี่ยได้กราบไหว้คุณครูที่ประสาทวิชาให้เรานั่นเองค่ะ และในช่วงเช้านะคะ ก็จะมีพิธีส่งของโรงเรียนค่ะ ซึ่งจัดใต้โถงอาคารร้อยปีด้วยนะคะพี่ขิง
เหรอคะน้องโซ
ค่ะ แล้วก็มีตัวแทนนักเรียนบางส่วนเนี่ยที่นำพานดอกไม้ธูปเทียนเข้าไปวางที่อนุสาวรีย์หม่อมหลวงชูชาติกำภูในกรมชลประทานปากเกร็ดด้วยล่ะค่ะ
ซึ่งนอกจากนี้นะคะยังมีพิธีมอบทุนการศึกษาจากชลประทานศึกษามูลนิธิและทุนการศึกษาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ด้วยแหละค่ะ
ค่ะ แล้วก็ขอแสดงความยินดีกับทุกๆคนด้วยนะคะ
แล้วก็จบไปแล้วนะคะน้องโซสำหรับการแข่งขันมหกรรมความสามารถทางศิลปหัตถกรรมวิชาการและเทคโนโลยีประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ และโรงเรียนชลประทานวิทยาของเรานะคะ ได้รับรางวัล หก เหรียญทอง สอง เหรียญเงิน และก็ สอง เหรียญทองแดงค่ะพี่ขิงโอ้โห
น้องๆของเรียนเรานะคะเก่งทุกคนเลยนะเนี่ย
ใช่ค่ะ และถ้าทุกคนนะคะอยากรู้ว่าเราเนี่ยได้รับรางวัลรายการอะไรบ้าง ไปชมภาพกันเลยค่ะ ไป เสียดายจัง หมดเวลาของเราอีกแล้วอะ
ไม่ต้องเสียใจไปโซ เพราะว่าทุกๆคนนะสามารถติดตามพวกเราย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซี พี ดับเบิลยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช หรือที่ Facebook ของโรงเรียนชลประทานวิทยา
หรือ YouTube Channel โรงเรียนชลประทานวิทยาด้านล่างนี้เลยค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราสองคนขอลาไปก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊าย
บ๊ายบาย